ทำกันหมดละห้องเราหนึ่งแผนธุรกิจก็ยังไม่ส่ง สมุดภาพก็ยังไม่ส่ง บทที่สองนักเรียนยังไม่ส่งงานให้ครูเลย พอบทที่สามครูสั่งอีกใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่เปล่าคะนักเรียนก็ยังไม่ทำ
เวลานักเรียนซื้อนิตยสารก็บอกว่าฉบับนี้พิเศษนะสัมภาษณ์ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ซึ่งไม่มีฉบับไหนมีมาก่อนเลย ห้าเพราะฉะนั้นเราใช้ศัพท์คือข้อห้าค่ะ exclusive exclusive ก็คืออะไรที่มันพิเศษ เช่นรายการของ ที่สัมภาษณ์ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ไปอ่ะวูดดี้อย่างเงี้ยค่ะรายการวูดดี้เกิดมาคุยก็ถือว่ารายการวูดดี้เนี่ย exclusive ไม่เคยมีใครได้สัมภาษณ์พระองค์อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปข้อ F อ่ะ piece written by the editor of a newspaper to give his opinion เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว piece written แสดงว่าเป็นชิ้นงานที่เขาเขียนขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นงานเขียนชิ้นหนึ่งที่เขียนโดย editor ของหนังสือพิมพ์หรือ
ในห้องอังกฤษนั่นมึงทำอะไร อ้าว เรื่องอะไรไม่รู้ทุกอย่างอ่ะอีเนี่ยฝาก ฝากให้อีกอัน เพราะว่าว่าอะไร ไม่รู้นานแล้ว
ไม่ ไม่อยากให้พวกนั้นไปหรอก วิดีโอเหรอ
กูกะจะคุยกับมึงแค่เงียบๆทำไมมึงเอามันไป
เอามันไปทำไมวะเบื่อกูอยากไปชิวๆแบบเราอ่ะเบา
กูอยากไปแค่พวกเราอ่ะไปกับพวกมึงทำบุญกับเพื่อนอ่ะ
ๆพูดต่อสิ อีห่าเนี่ยพูดบ้าง
มีคอมเมนต์เหรอมึงอ่ะ
ไม่ no no I don't comment
bye bye หน่อย bye bye เออนี่คือเพื่อนๆผมนะครับผมวันนี้ผมจะถามพวกเขาว่า พวกเขาอยากจะเรียนอะไร แล้วก็ต่อมหาวิทยาลัยไหนดีนะครับผม
มึงเดี๋ยวไปไปเถอะ
คนแรกเลยครับ ชื่อแววครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากทราบว่า เอ่อจบม หก ปีนี้แล้วจะไปต่อที่ไหน อยากประกอบอาชีพอะไรครับ
แป๊บนึงเย็นน้อง น้อง เออ
โอ้ยเดียว
เอาใหม่สิคะ
เอ่อจบป หก ปีนี้แล้ว
ปหก
อยากจะเข้าอยากจะเรียนอะไร อยากเอ่อมหาวิทยาลัยในฝันคืออะไรครับ
เอ่อ อยากไปเรียน สถาบันการบินนะคะ
โอ้ครับผม อยากจะประกอบอาชีพอะไรครับ
เอ่อ มึงเจอกู
มองตรงกลาง
อยากเป็นนักบินนะคะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ ดูคนต่อไปครับ ชื่ออันครับผม
ตาเหล่เลย
อยากเป็นอะไรครับ
อ่าสอบติดทหารแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ว่าที่ทหารอากาศหญิงค่ะ
ครับผมแล้วอยากอยากเรียนที่ไหนเอ่ย
อ้าวก็สอบติดแล้วอยากเรียนที่ไหน
ไม่ครับ สถาบันศึกษาเขาชื่อว่าอะไร
แล้ว
อ้าว
ถามกูต่อนะถามกูต่อนะ
กูไม่ต้องนะ
อะไรอย่างแล้ว
เล่นกันสองคนเลย
<laughs>
ฮอกวอตส์เรียนที่ไหนฮอกวอตส์
ชื่ออะไรนะ
อันแววค่ะ
<laughs>
คนต่อไป
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ครับผมคนต่อไปชื่ออีเป้ครับ
อ้าว
ไม่เอา
ไอเป้ก่อนครับ เป้ก่อน
เออมั่วกินอีก
อ้าวไม่ไม่ไม่มีคอมเมนต์นะครับ เป็นควายอยู่บ้านนะครับผม เป็นแม่ค้า
เรียนต่อเป็นแม่ค้า
เป็นแม่เป็นแม่ค้ากัดแรงครับ
เออเลี้ยงหัวอาชีพ เป็นควายค่ะ
ฮาวาย
<laughs> ครับผมคนต่อไปชื่ออุ๋ยครับ
คุยค่ะ ก็จะไป speak English ที่
โอ้ย
England ไปเรียนอยู่ที่ออกวอร์ดค่ะ
เอาปอดอีกวะ
โอ้โห
ออก
เอาปอด โอ้ยฮอกวอตส์นั่นเป็นแฮร์รี่
ออกฟอร์ดค่ะ
ครับผม คนต่อไปครับคุณน้ำครับ คุณน้ำ
ฮะ
ไม่มีนะครับขายเครื่องสำอางอยู่บ้านใช่ไหมครับ
แต่งงานแล้วค่ะ เป็นแม่บ้าน
อ๋อครับ อ่าเอาคุณเปรี้ยว
พูดอะไร
ไปเกาหลี
ครับ คุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวจะทำอะไรเอ่ย
อืม
อันนี้เดินตามรอยเท้าแม่ค่ะ
เป็นผู้กำกับค่ะ
ผู้กำกับเหรอครับ
ค่ะ
ผู้กำกับเอ่อ <laughs> เรื่องเรื่องแรกที่คุณจะทำเรื่องอะไรดี
สองแพร่ง เขาอยู่บ้านก็ตัวเอง
สองแม่เราสองคน
สองแพร่งสองแพร่งค่ะ
อะไรบนเตียงอะไรอย่าง
อะไรนะครับ
สองแพร่งค่ะ
นี้เหรอ
บนเตียงอะไรสองแพร่งเธอกับฉัน
อ๋อ ครับผมครับ
เธอกับฉันวันบนเตียงอะค่ะ
ครับผมนะครับนี่คือความเห็นส่วนใหญ่ครับ ของการจบม หก ของเพื่อนๆผมนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
เรากำลังจะไปเมเทอร์กันนะคะ พักก่อนเดี๋ยวเอากระเป๋าด้วย
ไปไหน
เมเทอร์
อะไรนะ
เมเทอร์
นั่นสิวหรือหางปวก <laughs> เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ปากแดงด้วยอ่ะเจอ่ะ
ป่าไป
ไว้ตัวหนังสือหรือเนี่ย
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ตายแล้ว จะไปซื้อเหรอคะเนี่ย
เห็นเป็นไรเหรอ
เห็นเป็นตัวอะไรไม่รู้ขยุกขยือ
นึกว่าตัวส้นตีนค่ะ
มึงมาถ่ายอะไรตรงหนังสือผมครับ
ดูจะดูจะดูว่า
เจ
ไปกันเถอะ
เร็ว
หล่อที่ใจเว้ย
เบเด
มึงไม่ไปเบเทอร์แล้ว
เบเด stop ไว้เดี๋ยวไปถ่ายตูเข้าใจไหม เดี๋ยวจัดการแผลเลยนะไม่เอามันสิวอ่ะ
เราเราร้องเพลงคันหูให้ฟังก่อน
เราไม่เป็นเราได้แต่คันหู
คันหู
แค่เนี้ย
ไม่รู้เป็นอะไร
คันเออก่อนหน้าเนี่ย
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
อ๋อ พี่ตีเนมพี่ตีนันร้องเป็นอ่ะ
ไหนมาลอง ลองยังไง
อ้า
อะไรอ่ะ
อ้าอ้า
กูบอกเคยฟังมึงก็ลองให้กูฟังก่อนแน่
ร้องไม่เป็นไง
มึงลองดิ
ลองเป็นแต่คันหูเหมือนกันจำรู้จักแต่คันหูคันหู
เร็วๆ
อย่าซ่องหูวะ เร็วดิ
ไปไหม ไปไหม ไปไหม
ไปทำไมเหรอ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
เว็บไหนไปแล้ว
<laughs>
I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track. Talk myself in, I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it.
เออ เก็บตก จบแล้วค่ะ
I came up with a million excuses. I thought I thought of every possibility.